เองครับ กราบนอบน้อมนมัสการ
กราบนอบน้อมนมัสการ
องค์พระศาสดา
องค์พระศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ขึ้นเหนือกล่าว
ขึ้นเหนือเกล้า
กราบนอบน้อมนมัสการ
กราบนอบน้อมนมัสการ
องค์พระแก้วมรกต
องค์พระแก้วมรกต
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร
คู่บารมีสยามประเท
คู่บารมีสยามประเทศ
ศ กราบนอบน้อมนมัสการ
กราบนอบน้อมนมัสการ
องค์พระแก้วแดง
องค์พระแก้วแดง
บารมีรวม
บารมีรวม
พระศรีอริยเมตไตรโยเจ้า
พระศรีอริยเมตไตรโยเจ้า
กราบนอบน้อมนมัสการ
กราบนอบน้อมนมัสการ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ประจำกองทัพอากาศดอนเมืองแห่งนี
ประจำกองทัพอากาศดอนเมืองแห่งนี้
้ กราบขออาราธนาบารมีธรรม
กราบขออาราธนาบารมีธรรม
สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบัน
สมเด็จองค์ประถมถึงองค์ปัจจุบัน
พระบรมมหาจักรพรรดิ
พระบรมมหาจักรพรรดิ
บารมีรวมพระปัจเจก
บารมีรวมพระปัจเจก
พระอรหันตเจ้า
พระอรหันตเจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
พระอริยสงฆ์เจ้า
เมตตาบารม
เมตีตาบารม
หลวงีปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
เมตตาบารมี
เมตตาบารม
หลวงปู่ดูพรหมปัญโย
ี หลวงปู่ดูพรหมปัญโย
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
ขอบุญกุศลทั้งปวง
พร้อมบุญกุศลทั้งปวง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำไว้ดีแล้วนั้น
ได้กระทำไว้ดีแล้วนั้น
ขอจงเป็นพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
ขอจงเป็นพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
เป็นแสงทอง
เป็นแสงทอง
ส่องสู่พิธีกรรมพิธีการ
ส่องสู่พิธีกรรมพิธีการ
ณ ลานบุญแห่งนี
ณ
้
ลานบุญแห่งนี้
จงเปิดดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้า
จงเปิดดวงชะตาชีวิตของข้าพเจา
ขอ้เบิกสมบัติแก้วทั้งเจ็ดประการ
ขอเบิกสมบัติแก้วทั้งเจ็ดประการ
จักแก้วช้างแก้ว
จักแก้วช้างแก้ว
ม้าแก้วมณีแก
ม้้าแก้วมณีแก้ว
ว นางแก้วขุนคลังแก้ว
นางแก้วขุนคลังแก้ว
ขุนพลแก้ว
ขุนพลแก้ว
และความเป็นมงคลชัยทั้งหลาย
และความเป็นมงคลชัยทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าเคยม
ที่ข้าพเจ้าเคยม
ี เคยได้เคยใช้
ี เคยได้เคยใช้
เคยเป็นอยู่ในอดีตชาติ
เคยเป็นอยู่ในอดีตชาติ
ขอเบิกมาใช้ในชาติปัจจุบันนี
ขอ้เบิกมาใช้ในชาติปัจจุบันนี้
เพื่อสร้างความด
เพื่อสีร้างความด
สร้างีการงานสร้างอาช
สร้างการงานสร้างอาชีพ
ีพ สร้างบารมีในพระพุทธศาสนา
สร้างบารมีในพระพุทธศาสนา
ขอพรบารมีอันประเสริฐทั้งหลายนั้น
ขอพรบารมีอันประเสริฐทั้งหลายนั้น
จงบังเกิ
จงบังเกิด
ด จงบังเก
จงบังิเกิด
ดเปิดให้เป็นมหาบา รมี
เปิดให้เป็นมหาบารมี
แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
แก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
ด้วยเถิด